สวัสดีครับสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมก็มาอยู่กันใน Game IdentityV กันอีกแล้วนะครับ ก็ในวันนี้ผมก็จะมาสอนเล่น Geisha ฉบับ เทียร์ A ครับผมซึ่งผมก็ใช้เวลา 1 อาทิตย์ในการที่จะติด เทียร์ A นี้นะครับผมก็โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าทำไมผมถึงติด เทียร์ A ภายใน1อาทิตย์ ครับก็อย่างแรกนะครับ Geisha นะครับเขาจะมี2ร่างหลักๆก็จะเป็นร่างผู้หญิงแล้วก็ร่างปีศาจครับร่างผู้หญิงก็จะเดินเร็วกว่ามีแค่นี้ครับโอเคครับเดี๋ยวเรามาดูที่ perk เนาะ perk ก็จะมีขวาล่างเหมือนเดิมครับแล้วก็จะมีแว่นแตกเห็นเซอร์ตอนนั่งเก้าอี้ แล้วก็ชาร์จตีแล้วก็เดินไวอีกอันหนึ่งก็จะเป็นนั่งไว2ขั้นครับผมจริงๆจะอัพเป็น3ขั้นก็ได้ครับก็แล้วแต่ปรับครับ ก็อันนี้สำหรับเจอตัว stun นะครับก็จะเอาเป็น stun ลำดับขั้นแล้วก็จะเป็น stun ตอนที่เซอร์อยู่ใกล้ตัวเราครับผม ครับต่อไปก็จะเป็นอีก perk หนึ่งก็คือสำหรับ perk ที่เราจะเจอตัวปั่นแล้วก็เอา perk นี้ไปนะครับเป็นเปิดประตูช้านั่นเอง เพราะว่า Geisha เขาเป็นตัวที่ไล่ไม่ได้ไวมากเอ้ยไล่ไวแต่ว่าเขา โซนเครื่องลำบากดังนั้นก็เอา perk ไว้ อุ่นใจกว่า ครับ skill ก็มี blink แล้วก็เป็นตัวทองครับอันนี้แล้วแต่ปรับใช้ได้ตามสถานการณ์ ครับก็มาใน skill ที่1นะครับ skill ที่1นะครับก็คือ skill ผีเสื้อนั่นเองครับผมซึ่ง skill ผีเสื้อนะครับ cooldown ก็จะอยู่ที่ประมาณตัวละ17วิแล้วก็จะเก็บได้3อันครับผม ซึ่งผีเสื้อเนี่ยเราก็สามารถที่จะปาได้รอบตัวเรานะครับเราสามารถเลือกปาได้ ซึ่งเราสามารถปาขึ้นชั้น2ได้ด้วยนะครับผม อย่างนี้แล้วก็เนี่ยปาขึ้นได้แต่ต้องเล็งดีๆนิดนึง ซึ่งผีเสื้อนะครับ ก็จะเป็นสิ่งที่ทำให้ Geisha นั้นใช้ skill อีกอันหนึ่งได้ก็คือจะเป็น skill การพุ่งครับผมก็คือเป็น skill ที่ยังใช้ไม่ได้ตอนนี้นะครับโอเคถ้าสมมติเราปาไปเห็นไหมครับมันจะขึ้นเป็นหน้าปีศาจอย่างนี้ถ้าสมมติเราพุ่งไป มันก็จะไปตามผีเสื้ออย่างนี้ครับผม ครับซึ่ง โอเคเดี๋ยวผมปรับตรงนี้แป๊บหนึ่ง ผีเสื้อเนี่ยเราสามารถเห็นไหมครับปาแล้วเราสามารถพุ่งตามได้เลยหรือว่าเราจะปาก่อนแล้วเราค่อยพุ่งตามก็ได้ มีวิธีการใช้อยู่2แบบหลักๆครับผม อีกแบบหนึ่งก็จะเป็นการปาติดเซอร์ครับผมเซอร์เนี่ยเขาสามารถเก็บได้ครับผมก็จะอยู่ที่ประมาณ30วิ ถ้าสมมุติเราตีมันก็จะหายไป ซึ่งเซอร์นี่ก็จะคล้ายๆกับเราปาใส่อากาศเลยครับผมเราก็สามารถที่จะพุ่งหาได้แต่ว่าเซอร์เขาก็จะมีการ มองหน้ากลับมาได้เหมือนกันครับผมจะทำให้เราพุ่งไม่ได้ ซึ่งก็เป็นวิธีการแก้ทาง Geisha ครับผมต่อมาก็จะเป็น skill ที่2นะครับหรือว่า skill ปลดล็อกข้างแรก ก็จะเป็นในส่วนของ skill การ บินขึ้นที่สูงครับผม ซึ่ง skill นี้เราก็สามารถเนี่ยนะครับมองมุมสูงได้เลย ข้อดีของ skill นี้คือเราสามารถปาผีเสื้อได้ไกลมาก ซึ่งมันก็จะ combo กับ skill การปาผีเสื้อครับผม ซึ่ง skill นี้นะครับมีข้อดีอยู่อย่างหนึ่งนะครับก็คือ การที่เราสามารถเบิ้ลได้นั่นเองเบิ้ลคืออะไรเนี่ยครับถ้าสมมติเรากระโดดลงมาจากชั้น2เนี่ยมันก็จะไม่มีแอนิเมชันในการเช็ดเลือดใช่ไหมครับคล้ายๆกับตอนที่เราดักห้อง V อันนี้ก็ทำหน้าที่คล้ายๆกันครับผมหรือจะเป็นอีกแบบหนึ่งก็ได้ก็คือเราเป็นการปาผีเสื้อ พอเราปาผีเสื้ออย่างนี้มันก็จะเหมือนเราพุ่งติดอากาศครับผมมันก็ทำให้เราร่วงลงมา ดังนั้นเราก็เบิ้ลได้เหมือนกัน ก็วิธีใช้หลักๆก็ประมาณนี้ครับ ส่วน skill ปลดล็อกขั้นสุดท้ายนะครับก็จะเป็น skill ที่ทำให้ ผีเสื้อเนี่ยปาได้ไวขึ้นแล้วเราก็จะพุ่งได้ไวขึ้น ก็โอเคครับเดี๋ยวสาธิตให้ดูอย่างนี้นะ เดี๋ยวผมปาให้ดู เห็นไหมครับมันจะปาได้เร็วขึ้นมันจะปาเร็วกว่า ตอนที่เราใช้ skill ที่ยังไม่ปลด นี่เป็นพุ่งครับมันก็จะพุ่งได้ค่อนข้างไวเลย เห็นไหมครับ ก็ช่วยทำให้เราไล่ได้ไวขึ้นครับผมในแบบถ้าสมมติเซอร์เขาฉีกเราสามารถไล่ตามเขาได้ง่ายขึ้น เห็นไหมครับว่ามันจะเร็วขึ้นกว่าตอนที่ยังไม่ปลด skill นะครับ ซึ่ง skill นี้ก็สามารถ combo กับ skill การบินขึ้นที่สูงได้นะครับผม ก็คือมันทำให้เราสามารถพุ่งได้ไวแล้วก็พุ่งได้ไกลมาก อย่างเงี้ยเราก็สามารถที่จะปาไปเห็นไหมครับว่าเราสามารถปาได้แบบเกินครึ่ง map เลยถ้าเป็น map เล็กๆ ก็ ช่วยได้เยอะเลยครับผม ก็โอเคครับ skill หลักๆก็จะมีประมาณนี้ส่วนที่เหลือก็จะเป็นเทคนิคการเล่นครับผม ก็โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูกันที่ Game จริงกันเลยดีกว่าเนาะซึ่ง Game จริงก็เอามาให้2 Game ครับผมเพิ่งอัดสดๆร้อนๆเลย ก็โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูกันเนาะ ครับก็มากันใน Game ที่1นะครับผม ก็จะเป็นตัวที่ผมแบน ตัวที่แบนก็จะมี นักบวชหญิง นักอุตุแล้วก็เป็นฉี่นะครับผม ก็เป็นตัวที่ไม่ชอบทั้งนั้นเลย ส่วนอันนี้ผมก็เลือกเกิดใกล้ จุดที่เซอร์อยู่มากที่สุดนะครับ โอเคครับก็เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ ก็ในตานี้นะครับผมจะเลือกไล่เป็นนักเต้นคนแรกนะครับผม ก็ นี่ครับจะเห็นว่าเห็นไหมครับว่าร่างที่เป็นร่างผู้หญิง จะเป็นร่างที่เดินค่อนข้างไวเลยครับผม แต่ว่าถ้าสมมติเราแปลงร่างเป็นร่างปีศาจแล้วเนี่ยเราก็จะเดินค่อนข้างช้า โอเคครับโอเคนี้ผมปาไปดักเขาเนาะ อันนี้เขาเต้นออก ตรงนี้ระยะก็ไกลอยู่แต่ถ้าเราชาร์จน่าจะถึงอันนี้ไงครับถึงจริงด้วย เพราะว่าผมเอา perk ชาร์จตีแล้วเดินไวมาครับผม โอเค อันนี้ อ๋อ ที่อีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือถ้าสมมุติเราปาไปแล้ว มันค่อนข้างไกลนะครับ พยายามอย่าปาติดเซอร์ เพราะว่าถ้าเราปาติดเซอร์ เซอร์เขาอาจจะหันกลับมามองเราได้ แล้วเราก็จะแบบเหมือนชะงัก แล้วเราก็จะไปตามเขาไม่ทันนะครับ ดังนั้นเราก็พยายามปาในที่ที่ ไม่มีเซอร์อยู่ อย่างเช่นข้างๆเซอร์อะไรอย่างเงี้ยครับผม แต่มันก็มีบางทีเซอร์เขารู้ทันเขาก็มาเก็บทัน แต่ว่า ส่วนใหญ่เขาก็จะเก็บไม่ได้ครับผม ถ้าเราปาดีๆเนาะ คนที่เข้ามาช่วยก็น่าจะเป็น นักข่าวครับผม เพราะว่านักข่าวเขาอยู่แถวนี้เนาะ ตอนที่เขาเลือกเกิด ก็โอเคครับ เดี๋ยวเราโซนกันไปเนาะ ก็ในตานี้ผมก็เลือกเป็น perk ที่เป็นนั่งไวมานะครับ ซึ่งก็ช่วยทำให้เราเฝ้าเก้าอี้ได้ง่ายมากขึ้นครับ ก็คือเร่งให้เซอร์เขาเข้ามาช่วยกัน ถ้าสมมติเราไม่เอามาเนี่ยบางทีเราอาจจะเกมช้าครับ เพราะว่ากว่าเซอร์เขาจะบินเนี่ยมันก็นานอยู่เนาะ แล้วบางทีเซอร์เขาก็ปั่น ปั่นจนเสร็จแล้วค่อยมาช่วยอย่างเงี้ยก็ยังทันครับ ดังนั้นถ้าสมมติมี perk นั่งไวเนี่ยก็ช่วยได้ระดับหนึ่งครับผม มันก็ไม่ได้ไวมากแต่ว่าก็ช่วยได้ประมาณ 3-4 วิอะไรเงี้ย ก็ดีกว่าที่ไม่ได้เอามาเนาะ โอเคครับ ก็เดี๋ยวเรา ไปจับเก้าอี้ใกล้ๆตรงนี้เนาะ ตรงนี้มันก็มีอยู่เก้าอี้เดียว ชีวิตมากเลย โอเค ไม่เป็นไรเนาะ ก็มีกล่องชาตรงนี้ด้วย เดี๋ยวผมสลับ skill เป็น teleport ครับผม เพราะว่า อันนี้เริ่มจะถ่ายเกมแล้วเนาะ ไม่สีกลางเกม ถ้าสมมติเราสลับ teleport เนี่ย มันก็ช่วยทำให้เราโซนเครื่องได้ง่ายมากขึ้นครับผม ก็ตรงนี้น่าจะเป็นนักเชิดหุ่นนะครับ โอเค ตัวนี้ก็จะไล่ยากนิดนึงครับ เพราะว่าเขาทดแผลได้เยอะเนาะ โอเค อันนี้ผมพลาดเอง ตอนแรกผมนึกว่าเขาจะดักไม้ โอเค อันนี้ผมหลอกให้เขากด skill นะครับผม ก็พยายามให้เขากด skill ให้ครบ3 รอบ แต่ว่ามันก็จะค่อนข้างเสียเวลาครับผม อย่างนี้นะครับ จริงๆตอนแรกผมตั้งใจจะพุ่งไปข้างหน้า แต่ว่ามันดันพุ่งทะลุไปได้ อันนี้ผม กะเวลาผิดไปนิดนึง ถ้าผมช้ากว่านี้นิดนึง มันก็อาจจะได้แผลเข้ามาฟรีๆเนาะ ก็คือเขาจะล้มเลย แต่ว่าไม่เป็นไร โอเค อันนี้เดี๋ยวรอผีเสื้อแป๊บนึงนะครับ อ้าว พุ่งผิดไม่เป็นไร ใจเย็นครับผมเล่นนะไม่ต้องรีบมาก อ้าว อันนี้เขาข้ามมา อันนี้เขาพลาดนะครับ โอเค เรียบร้อย ก็เดี๋ยวเราจับตรงนี้เลยนะครับผม คนที่เข้ามาช่วยเฟสนี้ก็น่าจะนักข่าวครับผม เพราะว่ายังไม่ได้ใช้ไทหรือว่ายังไม่ได้ใช้อะไรช่วยเพื่อนเลย ก็โอเค ตอนนี้เหลือ2เครื่องแล้ว เดี๋ยวผมพังไม้แล้วก็เดี๋ยวค่อยไปโซนเครื่องกัน ดูก่อนว่าเครื่องไหนสั่น มีเครื่องกลางสั่นครับผม ให้เดาว่าน่าจะเป็นนักจิตวิทยาเขา ปั่น เพราะว่า นักข่าวน่าจะเข้ามาช่วย นี่ไงจริงด้วย โอเค อ้าวปลาเกินไปนิดนึง เดี๋ยวเราได้แผลเขาสักแผลหนึ่งแล้วเราค่อยกลับกันไปเนาะ โอเค เกินเฟสแล้ว นี่ไงเขามาช่วยกันพอดี แปลว่าเมื่อกี้เขาวิ่งมาไม่ทันแน่ๆ ตอนแรกผมนึกว่าเขามี 12 ผมก็เลยหลอก 12 ในการใช้ผีเสื้อ อันนี้ก็เป็นข้อดีของ Geisha ครับ เพราะหลอกได้ ก็ ทรงตอนนี้ก็เสมอแล้วนะครับ เหลือ 1 เครื่องแล้ว แต่ว่าเครื่องยังไงก็ไม่ทัน เพราะว่า มันยังปั่นได้ไม่เยอะเท่าไหร่ เครื่องที่ผมเอาไปโซนไว้เนาะ ตอนนี้ cooldown teleport เหลือประมาณ 70 วิ โอเค อยู่เครื่องสั่นก่อน อ้าว ไม่มีเลยแฮะ น่าจะอยู่บ้านเล็กมั้ง ผมไม่แน่ใจ เพราะว่าเขาน่าจะอยู่แถวๆนี้แหละ ไม่น่าได้ไปไหนไกลมาก ก็เดินหาก่อน เห็นไหมครับ ถ้าเราอยู่ร่างผู้หญิงเนี่ย มันก็จะเดินได้ค่อนข้างไวเลย อ้าวโห ไม่มีแฮะ อ้าว อยู่ตรงนี้นี่เอง โอเค ก็เดี๋ยวเราจะปาผีเสื้ออย่างเงี้ยเขาออกบล็อกกันนะครับ แต่ว่าเห็นไหมครับ เราก็ ปาไม่ให้โดนเซอร์ มันก็จะช่วยทำให้เรา พุ่งได้อย่าง smooth มากขึ้น อันนี้ปาพลาด โอ้ไม่ใช่ครับ พุ่งพลาด แต่ว่า ก็ยังตีได้ โอเค ตอนนี้เหลือ2คนครับ ยังไงก็ชนะครับตานี้ โอเค เดี๋ยวผมจับนั่งแล้วก็เดี๋ยวรีบ teleport ไปประตูนู้นเนาะ เพราะว่า ผมเห็นเงาเขาแล้วตอนที่เขาจุดเครื่อง อันนี้ก็เป็นข้อดีนะครับ ถ้าสมมติเราเอา perk ที่มองเห็นเซอร์ตอนจุดเครื่องมาเนี่ย มันก็ช่วยทำให้เราระบุตำแหน่งเซอร์ได้ง่ายมากขึ้น อันนี้ประตูน่าจะใกล้เปิดแล้ว เขาก็เลย พยายามเปิดให้เสร็จเนาะ แต่ว่าก็ไม่ทัน จริงๆตอนแรกผมนึกว่าจะไม่ทันแล้ว แต่ว่า ก็โชคดีที่เขายังเปิดไม่เสร็จเนาะ เพราะว่าเขาน่าจะเดินห่างจากเครื่องได้ ไม่นาน เขาน่าจะเพิ่งจุดเมื่อกี้ โอเค ก็ชนะเป็นที่เรียบร้อยเนาะ โอเคครับ มาเดี๋ยวเราไปดูตาต่อไปกันเลยดีกว่า ก็มาสู่ตาต่อไปกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ โอเคครับ ตัวที่ผมเลือกแบนแบบนี้เป็นแมปกว้างอีกแล้ว ก็แบนนักบวชแน่นอนตัวหนึ่ง แล้วก็จะเป็นนักอุตุ แล้วก็ฉี่เหมือนเดิมครับผม จริงๆเราสามารถเลือกแบนในส่วนของอัศวินได้นะครับ แต่ว่าถ้า ไม่ได้รู้สึกว่าไล่ยากก็ไม่ต้องแบนก็ได้ครับผม ก็เดี๋ยวตานี้ผมจะไปไล่ในส่วนของไม้ก่อนนะครับผม เพราะว่าแพทเนี่ยเขาอยู่บ้านเล็กผมไม่ค่อยชอบบ้านเล็กเท่าไหร่ มันพุ่งค่อนข้างยากครับ มิกกี้เขาเล็งบอลอยู่เขาเลยไม่สามารถที่จะหันมามองผมได้จริงๆเขาสามารถหันได้นะครับแต่ว่าเขาไม่เลือกที่จะหัน โอเคนี้น่าจะได้แผลหนึ่งนี่ไง โอเค เขาจะเข้าใช่ไหมครับ อันนี้เขายังไม่เดินเข้าแปลว่า นี่ไง จริงๆผมกะจะเล็งให้มันโดนเขาแต่ว่าเขาไม่ยอม อึ๊บอ้าวไม่ทัน โอเคไม่เป็นไรเราก็ตีธรรมดานี่แหละ โอเคครับผม ก็จับวางตรงนี้เลย แล้วก็ทริคอย่างหนึ่งก็คือเป็นการปาผีเสื้อไว้หน้าเก้าอี้ครับบางทีเราไปโซนไกลเนี่ยเราสามารถพุ่งกลับมา ทัน ที่เซอร์เขาจะมาช่วยได้ครับผม โอเคคนที่จะมาช่วยก็น่าจะเป็นอัศวินเหมือนเดิมครับผม ก็ตานี้ TA หลายคนเลย ค่อนข้างน่ากลัวสุดๆ โอเคอันนี้ผมเดาพลาดไปหน่อยหนึ่งเนาะ ไม่เป็นไร ก็เกินเฟสแล้วดังนั้นเรา รีบไล่แล้วก็ อ้าวเมื่อกี้มันไม่ติดเหรอตอนแรกผมนึกว่าผีเสื้อมันจะติดตัวเขาเนาะ อันนี้เขากด12โอเค เราก็บิงยัดเลย ซึ่งตัวต่อไปที่จะไล่ก็น่าจะเป็น แม่มดสาวครับเพราะว่าอาสวินนี่ จริงๆเขาของใกล้หมดแล้วแหละแต่ว่า เขาน่าจะ ไปหาเครื่องปั่นเครื่องอื่นเนาะ เพราะเขาน่าจะเดินไปแล้วโอเค อันนี้เขารู้ว่าผมจะมา ดังนั้นเขาก็เลยเดินหนีก่อนโอเค อันนี้เขาสาบไปเนาะอันนี้ผมตีไม่ทันเสียดายนิดนึง ถ้าได้ก็จะได้อีกแผลหนึ่งเลยนะครับเนี่ย อันนี้เดี๋ยวรอพุ่งตรงนี้โอเคครับ วิธีการพุ่งก็จะแบบถ้าสมมติเซอร์เขาเดินหลบเนี่ยมันก็ทำให้เราพุ่งได้ครับเพราะว่าถ้าเซอร์เขาเดินหลบเนี่ยแปลว่า เขาอ่ะจะจ้องหน้าเราไม่ได้แล้วเราก็จะสามารถที่จะ ไล่เขา พุ่งเขาพุ่งใส่เขาง่ายขึ้น โอเค เหลือ3เครื่องครับแล้วก็ แพทก็ล้มแล้วเนาะ ก็คนที่เข้ามาช่วยก็น่าจะอัศวินเหมือนเดิม รับจบมากคนนี้ โอเคไปเดี๋ยวเราพุ่งไปโซนไกลกันไอ้ผมเห็นเขาแล้ว อ๋อเขาเดินไปแล้ว โอเค teleport มาพอดีครับแล้วก็ teleport ไปเลย ไม่ค่อยชอบการช่วยของอัศวินเลยครับ เป็นที่มาว่าทำไมบางตาผมก็ไม่ เลือกที่จะแบนนักอุตุมาแบน ในส่วนของอัศวินแทน จริงๆนักอุตุไม่ต้องแบนก็ได้ครับจริงๆมันแล้วแต่คนนะผมว่า โอ้สาบเยอะจริงๆเลยคนนี้ โอเค เหลือ2เครื่อง มีเครื่องตรงนี้คนหนึ่งแต่ว่าเครื่องกลางใกล้เสร็จแล้วแล้วก็เครื่องนี้ก็ใกล้เสร็จแล้วเหมือนกันดังนั้น เดี๋ยวเราไล่คนนี้ก่อนละกัน โอเคเขาเดินออกมาจากเครื่องละ อย่างนี้แปลว่าต้องมีสักคนหนึ่งมาช่วยครับผม ใครจะช่วยแต่จากเฟสแล้วไม่น่าทันนะครับทั้งสองคนเลย มันค่อนข้างไกลเนาะ อันนี้เขาไปเปิดกล่องแล้วของเขาหมด โอเค จุดเครื่องทันด้วยแฮะ เอานี่มันล่างเงาเขานี่ โอ้ผมอะไรเนี่ย โอเค เขาอยู่ข้างหน้านี้เนาะ ชุบ อันนี้เราชาร์จตีก็น่าจะถึง โอเค ก็ตานี้ยังไงก็น่าจะเก็บ3ได้ครับผมแต่ว่าเดี๋ยวเราลองลุ้นไปดูว่าเราจะไปทันเขาเปิดประตูหรือเปล่า ชึบ แต่จริงไม่น่าทันนะ อ้าว ไม่มีใครเลย ไม่มีหูด้วยดังนั้นเขาอาจจะเดินกลับไปช่วยเนาะ โอ้ติด หูไม่ขึ้นแฮะ ตรงนี้ก็ไม่ขึ้นเอาแปลว่า เขา ไม่มาช่วยเหรอแปลว่าเขาเปิดประตูนี้หรือเปล่า เดี๋ยวผมดู ก่อนนะ ไม่มีแฮะ แต่ผมเหมือนจะเห็นเงาเขานี่ไงเขาอยู่ข้างนั้น ก็ ไล่ ปกติเลยเนาะไม่มีอะไรแล้วตรงนี้ อันนี้ผมจะหลบหมาเขาแต่ว่าก็หลบไม่ได้อยู่ดี หลุมมือตรงนี้เนาะ โอเคมีสิทธิ์ที่เขาจะออกหลุมได้ โอเค hitbox เป็นใจมากๆเลยจริงๆถ้าเป็นเซอร์นะผมก็ อาจจะรอด ไม่สิ หมายถึงว่าถ้าเป็นคนอื่นเขาอาจจะรอด แต่ว่านี่เขาเป็นบุรุษไปรษณีย์เนาะ ก็โอเค เป็นยังไงกันบ้างครับผม ก็พยายามงัดทริคหลายๆอย่างมาแชร์ให้ทุกคนนะครับ แต่ว่าก็อาจจะไม่ได้ดีมาก เพราะว่าก็เป็นการเล่นครั้งแรกแล้วก็อาทิตย์แรกของผมด้วย <laughs> โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ บ๊ายบาย